สวัสดี สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมอีกแล้ว Kxnjǐ โคสตูดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทย ชาวต่างชาติ แล้วก็ชาวนอกโลก โอเค ชาวนอกโลกนะ สวัสดี วันนี้อยู่เกมนะครับ Bleach Blade Soul เกมที่เป็นเกมม้ามืดนะครับ หลายๆ คนที่ชอบเกมนี้นะครับ ก็ต้องชอบการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยนะครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่เคยดูการ์ตูนมันมาบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่ก็ติดนะครับ เพราะมันสนุกมากจริงๆนะครับ เกมนี้มีหลายโหมดมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเล่นโหมด VS ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ผมลืมบอกนะครับ เกมนี้มีโหมดกาชา ก็คือการสุ่มนั่นแหละครับผม เดี๋ยวเราจะไปต่อสู้กับคนเวลน้อยๆ ก่อน เพราะว่าผมก็ยังเวลนิดเดียว ก็ไม่ได้สูงนะ เพราะฉะนั้นต้องไปต่อสู้กับ คนที่เวลสูงๆ ก็คงตายนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องเวลกับคนเล่นกับคนเวลน้อยๆ ก่อนนะครับผม เอาแล้ว มาแล้ว ยังไงผมก็แพ้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห จบไวมาก โอ้โห จบไวมาก โอ้โห ไวเกิน โอ้โห ไวเกิน โอ้โห ไม่ถึง 1 นาที โอเค มันยังมีโหมดเนื้อเรื่องหลักอีกนะครับผม แป๊บหนึ่ง มีโหมดเนื้อเรื่องหลักอีกนะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค กลับมาละ นี่นะครับ จะมีโหมดหลายโหมดเลยนะครับผม ที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะเล่นโหมดเนื้อเรื่องก่อนแล้วกัน เพราะว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าเกม Blade Soul เนี่ยเป็นเกมที่โคตรจะดีนะครับ แต่ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเร็วมากเหมือนกันนะครับผม โอ้ยเหนื่อย พูดกับทุกคนเนี่ยเหนื่อยมากเลยครับผม เพราะว่าผมเป็นคนพูดเร็วด้วยแหละ ผมไม่ได้เป็นคนพูดเร็วหรอก แต่คือ อยากให้มันโดดเด่นอะเพราะว่าแบบติดตามน้อยมากเลยอะแบบเศร้าอะ <laughs> ผมไม่เศร้าหรอกพยายามกันต่อไปทุกคน เหนื่อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักสองสามตาแล้วกัน เพราะว่าเกมมันจบเร็วเกิน นี่ครับ ตัวที่ผมชอบคีระครับผม เป็นไง บอกแล้วเกมมันจบเร็วเกิน ที่มันจบเร็วเพราะผมเทพไงทุกคน ไงก็เทพเกินอะครับผมนี่แบบผมเพิ่งเล่นเมื่อวานอะแบบ ไม่ได้เติมเลยอะครับผมเพราะว่าผมช่วงนี้นะครับผมไม่ค่อยอยากเติมเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดี นี่ไม่ได้เติมเป็นไงล่ะ เนี่ยแล้วเลยยิงถังขยะด้วย มาดิ มันเวลน้อยอะอยากได้เวลสูงๆอะ เนี่ยมันเวล4เองอะ เพราะฉะนั้นผมต้อง มัน ไม่ต้องทำอะไรเลยอะ โอ้เศร้าใจ ใช้เวลาเคลียร์35วิคิดดู คิดดู เอา quest ถัดไปเลยแล้วกัน มา ผมทุกคนครับถ้าใครมีอะไรดีๆนะครับช่วยคอมเมนต์มาข้างล่างหน่อยครับเพราะว่า ผมช่วงนี้ผมหมดอารมณ์ในการ cast ทุกอย่างจริงๆนะครับเพราะว่าเกมมันช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเกมดีๆนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผม cast Slam Dunk นะครับมาอีกไม่นานแน่นอนนะครับผมเดี๋ยว cast Slam Dunk ให้ดูเพราะว่า ผมก็ค่อนข้างที่จะติด2เกมนี้มากแล้วครับเพราะผมมีเกมแค่3เกมนะครับนั่นคือ Among Us Slam Dunk แล้วก็มี Bleach Brave Souls นะครับเพราะฉะนั้นผมจะ cast เกมนี้ให้ดูก่อนเพราะว่าเป็นเกมที่ผมค่อนข้างจะติดเลยนะครับในช่วงนี้ เดี๋ยว ทางไหนวะ นะจะถึงบอสแล้ว มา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  มาดิ โอ้อะไรเนี่ย มาดิมาดิเกมนี้เป็นเกมที่ยิงยากมากนะครับผม มาดิอุ๊ย เรามีฮิว ไปเดินต่อไปครับทุกคน เฮ้ยนี่บอสเหรอเนี่ย โอ้เหนื่อยใจ ใช้ดิลาก่อน ผมไม่รู้นะมันพากยังไงเจ้าไม่ได้อยู่ในสายตาข้าอีกแล้ว ปิ้วป้างตาย ไม่ตายด้วยผมต้องยิงซ้ำ เพื่อตายสักที ปราบศัตรู100ตัวเหรอ จะโหดไปไหน โอ้ มา quest ถัดไปเลยแล้วกันทุกคน จัดไป โอ้เกมนี้ มีสัตว์ประหลาดเยอะแยะนะครับผมแต่ผมก็ ก็ต้องเล่นต่อไปนะครับผม เอาหมามา เอาโอ้โห มาแบบหอบๆเลย มา เราจะเล่นไปไม่ต้องสนใจหมาทุกคน อาจจะมีเสียงรบกวนแทรกนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ มา ใช้ตัวนี้ เดี๋ยวรอบนี้ใช้ตัวนี้ เวล 18 แต่มันโจมตียากไง เลยไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่ มันโจมตียาก เวลตั้ง 18 มานี่ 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 ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ มา ตัวเดิมเลย โอ้โห บอสตัวเดิม เดี๋ยว โอ้ ไม่ต้องทำอะไรละ quest clear แบบงง ภายใน 28 วิ โอ้โห ทำลายสถิติ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ อย่าลืม add ผมเป็นเพื่อนนะครับ ในบีบแอดโซ บีบโซนะครับ Kxnjǐ แอนดี้นะครับผม ก็นะ มันใช้ได้แค่ 10 ตัวอักษรนะครับ อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน อย่าลืมไปติดตามนะครับ ทั้ง Facebook นะครับ ทั้งแฟนเพจ ไม่มีคนติดตามเลยอะ พระเจ้าอะ โอเคครับทุกคน ลาก่อน หันหลังให้ทุกคนเลย บ๊ายบายครับ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน